ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้สั่งของ จากLazada นะครับ คือผมก็แนะนำใน Facebook นั่นแหละ คือก็โปรโมทแล้วเนาะ ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ช่วงหน้าหนาวแล้ว ที่ผมลงคลิปวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 นะครับพฤศจิกา 2564 นะครับ ผมสั่ง จากร้านเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ คือผมสั่งในตัว รุ่นของ ชาร์ปนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันนะครับ ก็จะมีรอย คือการแพ็คของก็ ถือว่า ใน ไม่ถือว่าเลวร้ายนะครับ ก็มีห่อหุ้มมาให้อยู่ เดี๋ยวมาดูว่าสินค้าข้างในจะ เป็น เสียหายหรือเปล่านะครับ ก็ของพวกนี้จะส่ง ถึงวันนี้ครับ ก็รอไม่นาน 2 หรือ 3 วันได้ของนะครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบรับประกันเนาะ กล่องก็บุบนิดนึง เดี๋ยวไปดูข้างในว่า เสียหายหรือเปล่า นี่เหมือน ปิดไว้ ข้างหน้า นี่ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดฝั่งนี้ได้ เปิดออกมาอันดับแรกที่เจอ ก็จะเป็นพวก หัวฝักบัว ดูก้องเจ๊งยังไงไม่รู้ นี่น่าจะลงถังได้แล้ว แล้วมาดูข้างในครับ จะเป็น ซีลมาให้ดีอยู่ ขอโทษทีนะครับ หน้าตามัน ในกล่องนะครับก็จะมีพวกสาย น้ำมาให้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วข้างใน เพราะว่าใบรับประกันก็ ติดอยู่หน้ากล่องแล้วครับ เดี๋ยวเราต้อง ลงผ่านออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะว่าการรับประกันเนาะ มาดู ว่าในกล่องมีอะไรบ้างครับก็ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมา เช็ครายละเอียดก่อน คู่มือ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ รุ่น WH 34 นะครับ 3,500 วัตต์ ก็ ประหยัดไฟเบอร์ 5 ก็ต้องเก็บตรงนี้ออกดู ว่าการประกอบก็ถือว่าโอเคนะครับ เห็นว่าข้างในเป็นหม้อ ทองแดงนะครับ ชาร์จนะครับ การเดินสายไฟ เนาะ แล้วจะมีคลิปการติดตั้งอีกทีนะครับตอนนี้ผมติดตั้งไม่ได้เพราะว่ามันดึกแล้ว ช่วงนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มแล้ว มีโหมดปรับหลายระดับ 3 ระดับครับ ไปดูกัน ว่าจะเป็นยังไง ส่วน รายละเอียด การสั่งซื้อนะครับผมจะให้ ลิงก์ไว้นะครับ อันนี้มา ให้ดูว่าเขาส่งของจริงนะครับจากร้านที่ผมสั่ง ตรงรุ่นนะครับจัดส่งไม่นานใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับได้ของ ครับ สั่งรุ่นนี้ก็ได้รุ่นนี้ มีประกัน 5 ปีนะครับ ก็คือจาก ศูนย์เขานะครับ หม้อต้มเนาะแต่คนคือต้องเติม ต้องติดสายดินนะครับ อันนี้จะเป็น safety เนาะ ดันขึ้นเดี๋ยวจะไปละเอียดคือ การติดตั้งอีกทีนึงครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำ เฉยๆนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมวิดีโอหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ